น้ำจระเข้โทนนี่คือเพราะมาขอพร บางคนขอขอแล้วได้ ได้สมปรารถนาแล้วเขาก็มาอีก บางคนเป็นหนี้เป็นสินเขามาแล้วมาขอเนี่ยเขาก็ได้เขาก็หลุดพ้น
แล้วเขาทราบเขาทราบได้ยังไงครับ
บางคน คือ คนตอนแรกไม่ทราบหรอก มีคนเขาเขามาขอ ขอแล้วขอได้จริง เขาก็เลยแบบ มาแล้วได้จริง เขาก็เลยกลับมาอีก
อันนี้ขนาดวันธรรมดาคนยัง
ใช่ใช่ขนาดวันธรรมดา
อ๋อก็คือที่ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เหรอครับผม
อืม
เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกลับไปมีเงินล้านกลับไปมีเงินล้านกลับไปมีเงินล้านรวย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 สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย ไปมี
ไหว้หลวงพ่อนะคะ แล้วก็มาไหว้มาทำความสะอาด อืมพญา
จระเข้
จระเข้ใช่ มาล้างทั้งสององค์เลยค่ะ
ครับผม ครับ
มีองค์ที่หนึ่งแล้วก็องค์ที่สองก็ได้เอาแปรงแล้วก็แชมพูสบู่ น้ำหอมมาฉีดมาล้างค่ะ มาอาบน้ำให้
อันนี้เราเราเชื่อเรื่องเรื่องอะไรครับที่เรามาอาบน้ำ
คือได้มาขอพรเนาะ ตามรอยหมอบีเลยค่ะ
อ๋อตามตามตอก
ใช่ตามรอยหมอบีใน ติ๊กต็อก ใช่
แล้วแล้ว
ในตอตอ <laughs> ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ก็เลยพาครอบครัว
วันนี้ก็เลยพาครอบครัวมาพาคุณแม่มา
อ๋อ
ใช่
ครับผม
มาขอโชคขอลาภนะคะ คุณแม่ชอบซื้อลอตเตอรี่มาก
อ๋อแล้ว แล้วแล้วรู้จักวัดนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยรู้จักเลยค่ะ เพิ่งเห็นในในตอตอนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับก็เลยตามมาตามตามกระแส
เออ ใช่ค่ะตามกระแสมา
ครับผม
<laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็มีฮือฮามากันเยอะแยะในช่วง สามสี่ ปีก่อนที่ทูตสื่อวิญญาณทำรายการ แล้วก็มามดดำ ศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน ช่วงนี้ก็นิ่งไปพักหนึ่งนี้กระแสกลับมาอีกจาก การออก ติ๊กต็อก หรืออะไรเนี่ยแหละ คนที่เคยมาขอพร ก็ประสบความสำเร็จก็กลับมากันอีกทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ ก็
การการอาบน้ำจระเข้เขาเชื่อในเรื่องใดครับ
ความสำเร็จ ความสำเร็จกราบขอพร บารมีพุทธเจ้าชาติหนึ่งของ พุทธเจ้าเป็นจระเข้ ท่านบำเพ็ญบารมีเพื่อการพุทธเจ้า อธิษฐานขอเป็นพุทธเจ้า แล้วก็สำเร็จ คนมากราบไหว้ขอพรก็เหมือนกับขอบารมีพุทธองค์ในอดีตชาติ ก็มีความสำเร็จเอง ขออะไรเราได้